ในช่วงวันศุกร์ถึงวันจันทร์เนี่ย อิสราเอล สามารถทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านไปได้พอสมควร โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนตันยาฮูได้เปิดแถลงข่าวนะคะบอกว่าตอนนี้ความสามารถด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยลดลงไปมาก คำถามคือจริงหรือเปล่านะคำถามคือจริงหรือเปล่าก่อนที่จะไปดูนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาทางผู้อำนวยการใหญ่ของ IAEA หรือว่าสำนักงานพลังงานพลังปรมาณูระหว่างประเทศได้ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ประเมินสถานการณ์ความเสียหายด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านในขณะนี้แต่ว่าเอาเรื่องนิวเคลียร์ก่อนเพราะคนที่ ไม่ได้ติดตามข่าวอิหร่านกับอิสราเอลมานานเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมอิหร่านต้อง พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ แล้วมันอยู่ไหนบ้างนะสั้นๆหนึ่งนาทีพอ คือ อิหร่านเนี่ย มีโครงการพัฒนานิวเคลียร์มาตั้งแต่ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของการเมืองอิหร่าน ก่อน หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เนี่ยอิหร่านอยู่ภายใต้การปกครองของระบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะภายใต้การปกครองของพระเจ้าชา แล้วก็ช่วงนั้นอิหร่านกับสหรัฐมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วอิหร่านก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิสราเอลด้วยนะเพราะว่าอิหร่านเนี่ยเป็นชาติเดียวในตะวันออกกลางที่ไม่ทำสงครามกับอิสราเอลในช่วงที่อิสราเอลก่อตั้งประเทศ เนื่องจากมองว่าอยากจะคงความสัมพันธ์แบบนี้ไว้นะเพราะว่า อิหร่านก็มองไม่เห็นเหตุผลที่จะต้องไป ไม่ได้รับรองการมีอยู่ของรัฐอิสราเอลแต่ว่าไม่โจมตีอิสราเอลเหมือนกับชาติอาหรับอื่นๆที่ทำสงครามกับอิสราเอลในช่วงอิสราเอลก่อตั้งประเทศนะแต่พอเกิดเหตุการณ์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เปลี่ยนแปลงการปกครองปั๊บเนี่ยผู้นำ คนใหม่ของอิหร่านก็คืออายาโตลาคอเมนีอีเนี่ยก็ประกาศความเป็นศัตรูกับอิสราเอลทันทีรวมถึงประกาศความเป็นศัตรูกับสหรัฐด้วยเพราะมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐมากอบโกยเอาทรัพยากรอย่างน้ำมันของอิหร่านไป ส่วนอิสราเอลเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนให้ก่อเกิดขึ้นมา โดยชาติตะวันตกซึ่งเป็นภัยคุกคามนะต่อโลกมุสลิมก็เลยทำให้อิสรา อิหร่านเป็นศัตรูกับสหรัฐและอิหร่านเป็นศัตรูกับ อิสราเอลนับนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้อิหร่านก็รู้ว่าตัวเองกำลังต่อกรอยู่กับมหาอำนาจนะโดยเฉพาะสหรัฐก็เลย มีโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการ deter หรือการป้องปรามนะซึ่งก็เป็นยุทธศาสตร์ที่หลายๆชาติใช้ ทีนี้ความพยายามในการพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยมันก็มีโอกาสหรือมีช่วงเวลาที่มันขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ว่าใครเป็นผู้นำของอิหร่านแล้วแต่ว่าใครเป็นผู้นำของสหรัฐนะเพราะว่าในการเมืองอิหร่านเนี่ยก็มีทั้งสายแข็งมีทั้งสายกลางในช่วงที่มีผู้นำสายกลางเนี่ยแล้วสหรัฐบังเอิญมีผู้นำสายกลางเนี่ยก็จะมีการคุยกันตกลงกันได้ ว่าอิหร่านจะยังไม่พัฒนานิวเคลียร์หรือว่าจะชะลอโครงการพัฒนานิวเคลียร์ อย่างเช่นช่วงปี สองพันสิบห้า ที่บารักโอบามาสามารถทำข้อตกลงกับประธานาธิบดีรูฮานีของอิหร่านได้ พอมาช่วงของทรัมป์นะทรัมป์ไม่ยอมทรัมป์ไม่เอาการเจรจา ลดหรือว่า ไม่ให้อิหร่านพัฒนานิวเคลียร์ทรัมป์เอาสหรัฐออกจากข้อตกลงนิวเคลียร์ แล้วหลังจากนั้นนะปี สองพันสิบเก้า นี่อิหร่านก็เดินหน้าพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต่อเนื่องเพราะว่ามองว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องปรามแต่อิสราเอลไม่มองอย่างนั้นอิสราเอลมองว่าการมีอาวุธของอิหร่านเนี่ยคือภัยคุกคาม ความมั่นคงของอิสราเอลและความอยู่รอดของรัฐอิสราเอลโดยตรงเพราะว่าอิหร่าน ที่ต่อเนื่องมาตลอด ห้าสิบ ปีหลังจากปฏิวัติอิสลามเนี่ยก็คือการไม่รับรองการมีอยู่ของรัฐอิสราเอล มีการประกาศว่าจะลบรัฐอิสราเอลจากแผนที่โลกนะเพราะฉะนั้นอิสราเอลมองว่าเมื่อไหร่ที่อิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ปั๊บตัวเอง จะ ย่อยยับทันที ก็เลยเป็นที่มาของการเปิดฉากโจมตี ของเนทันยาฮูตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะ ทีนี้เมื่อคืนอย่างที่บอกเนี่ยเนทันยาฮูบอกว่าโจมตีห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยสามารถทำลายศักยภาพทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านไปได้ แบบถอยหลังไปหลายปีเลย
יקום.
เพราะว่าตอนนี้ศักยภาพของอิหร่านในการพัฒนานิวเคลียร์เนี่ยใกล้มาก
הארי התנסה,
นะฮะ
וקודם כל השלום
ตัวชี้วัดอันหนึ่งก็คือ
אזרחי ישראל,
การเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมซึ่งเป็นสารตั้งต้นของการผลิตอาวุธนิวเคลียร์
נחושה, עם רוח כבירה.
ซึ่งอิหร่านสามารถทำได้ เกินหกสิบเปอร์เซ็นต์
אמרתי היום לאחד האמריקאים
ถ้าไปถึง เก้าสิบ เมื่อไหร่
מחוץ לארץ, אמרתי,
นี่คือเกรดนิวเคลียร์นะ ฮะ
זוכרים את רוח הבליץ, כיצד העם
คำถามก็คือว่าจริงหรือเปล่าที่อิสราเอลสามารถทำลายความสามารถทางนิวเคลียร์ของอิหร่านได้อย่าง
אז,
ที่เนทันยาฮูประกาศ
זו הרוח שלנו ועוד יותר.
ไปฟังการ ให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการใหญ่สำนักงาน
ואני גאה בזה. מתוך העם
พลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า
באה הרוח
ไอ เอ อี เอ ซึ่งเมื่อคืนได้รายงานสถานการณ์ต่อที่
גם של הצבא
ประชุมใหญ่นะฮะ
שלנו, של כל זרועות הביטחון,
แล้วก็ไล่เรียงความเสียหายของโครงการนิวเคลียร์อิหร่าน
עושה עומדים מול איום.
อย่างที่บอกไปโครงการนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยมันจะมี
Based on
หลายจุดด้วยกัน
information available to the I A E A, the
แต่ละจุดจะทำหน้าที่แตกต่างกันเพราะว่าการผลิตอาวุธนิวเคลียร์หรือการผลิตนิวเคลียร์เพื่อพลังงานเนี่ย
current situation There has
มันมีหลายขั้นตอน
no additional damage
แต่ว่ามันจะมีจุดสองจุด
fuel
ที่สำคัญ
plants.
ก็คือโรงงานที่ชื่อนาทัน
The Friday
อีกอันนึงคือฟาโด
which destroyed
แล้วก็เติมอีกอันนึงคืออิสฟาฮานนะคะซึ่งเมื่อคืนสามจุดเนี่ยเป็นจุดที่ผอ.
above ground enrichment.
ไอ เอ อี เอ ได้มีการ
One of the plants at which Iran was producing uranium reached up
ให้รายละเอียด กับ บอร์ดของ เอ่อองค์กรนะฮะ
percent to
ไปเริ่มจาก
qualify.
โรงงานที่ชื่อนาทันนะฮะชื่อเต็มของมันก็คือโรงงานเสริมสมรรถนะเชื้อเพลิงนาทัน ตัวนี้เป็นโรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมที่ใหญ่ที่สุดของอิหร่าน
Power supply building,
ซึ่ง อิสราเอลโจมตีหนัก ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา
emergency power supply backup
คือให้น้ำหนักไปที่นี่สูงมากนะคะ
hall.
โรงงานแห่งนี้เนี่ยมันประกอบไปด้วย อาคารใต้ดินขนาดใหญ่สามแห่ง
There has been no indication of a physical
ที่สามารถรองรับ
underground
หรือ
gate hall
วาง เครื่องปั่นเหวี่ยงแยกตะกอนได้มากถึง
containing part of
ห้าหมื่น เครื่อง
fuel enrichment.
เครื่องปั่นเหวี่ยงแยกตะกอนเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ในการ
The loss of power to
ทำให้แร่ยูเรเนียมมีความบริสุทธิ์
hall may have damaged
โดยเขาจะเอายูเรเนียมที่อยู่ในสถานะก๊าซที่เรียกว่าก๊าซยูเรเนียมเฮกซะฟลูออไรด์เนี่ยป้อนเข้าไปในเครื่องนี้นะแล้วเครื่องมันจะแยกไอโซโทปยูเรเนียม
Unchanged.
ออกมาให้เป็นยูเรเนียมสองสามห้านี่คือกระบวนการที่ทำให้ยูเรเนียมมีความบริสุทธิ์
Based
ซึ่งความเข้มข้นของยูเรเนียมหรือความบริสุทธิ์ของยูเรเนียมเนี่ยถ้าเกิดมี สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถเอาไปผลิตเชื้อเพลิงสำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ ซึ่งอิหร่านตอนแรกตอนทำโครงการนิวเคลียร์เนี่ยบอกว่าจะเอาแค่นี้ แต่พอเจอ สายแข็ง ในช่วง อย่างอักมาดีเนจาดเนี่ยนะฮะช่วงปีประมาณ สองพัน สิบ สิบสาม สิบสี่ ประมาณเนี้ยนะก่อนโอบามา ช่วงนั้นเนี่ยอิหร่าน ไม่หยุดแค่การ ปั่นยูเรเนียมให้ถึง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะทำให้ไปถึงเกรดนิวเคลียร์ คือถ้าเกิดปั่นได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้ อันนี้คือ เอ่อ หลักๆนะหลักๆจะได้เข้าใจว่าเวลา อิสราเอลพูดว่าตัวเองทำลายได้ทำลายไม่ได้เนี่ยมันจริงหรือเปล่าซึ่งการโจมตีของอิสราเอลทำให้อาคารของโรงงานนาทันที่อยู่บนพื้นดินเสียหายอย่างหนัก แล้วเมื่อคืนที่ผอ. ไอ เอ อี เอ พูดน่าสนใจมากนะคือขณะนี้ อิสราเอลยังไม่สามารถเจาะ
On the
ลึกเข้าไป
information available to the I A E A
ใต้ดิน ของโรงงานได้ซึ่งเป็นที่ตั้งของไอ้เครื่องปั่นเหวี่ยงแยก
current situation at Iran's sites.
ตะกอน ทำลายได้เฉพาะ
There has been no additional damage
ข้างบน เนื่องจากข้างล่างเนี่ยมันต้องใช้
fuel
ยุทโธปกรณ์ที่มีความ
site
รุนแรงและทันสมัยอย่าง bunker buster แบบตัว
Friday destroyed
จี๊ดๆตัวหนักๆซึ่งสหรัฐมีอิสราเอลไม่มี
ground
เพราะฉะนั้นอิสราเอลทำได้แค่การทำลายโครงสร้างที่อยู่บนพื้นดิน
uranium enriched
โครงสร้างที่อยู่บนดินเนี่ยมันมีอะไรบ้างผอ. ไอ เอ เอ บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้า
electricity infrastructure
ที่ส่งเข้าไปเพื่อช่วยให้เครื่องปั่นเนี่ยมันสามารถทำงานได้เครื่องปั่นที่อยู่ใต้ดินนอกเหนือจากจะมีระบบไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็ยังมีระบบ
substation supply building
ที่เป็นระบบ backup ต่างๆเพื่อให้ใต้ดินมันสามารถ operate ได้
was
ผอ. ไอ เอ บอกว่าส่วนที่อยู่ ใต้ดินอิสราเอลยังทำลายไม่ได้
Has been
แต่อย่างไรก็ตาม
on
ความเสียหายด้านบน
cascade
ซึ่งเป็นความเสียหายต่อระบบไฟฟ้า
fuel
ส่งผลต่อการทำงานของเครื่องปั่นเหวี่ยงแยกตะกอน ซึ่งคาดว่าขณะนี้พอไม่มีไฟฟ้าเข้าไปเลี้ยงมันเนี่ย มันเกิดความเสียหายอย่างหนัก และเป็นไปได้สูงมากที่ใช้คำนี้
located.
All machine at Iran main enrichment plant severely damaged นะเป็นไปได้ว่า
The level of outside the Natanz
ไอ้ตัวเครื่องที่ทำการ enrich หรือการเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมเนี่ย
normal
มันได้รับความเสียหายอย่างหนักเกือบทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวฟังเสียงผอ.ของ ไอ เอ เอ ดูค่ะ
Based on the information available to the I A E A, the following is the current situation at Iran's nuclear sites. There has been no additional damage at the Natanz fuel enrichment plant site since the Friday attack, which destroyed the above-ground part of the pilot fuel enrichment plant, one of the plants at which Iran was producing uranium enriched up to sixty percent U two thirty-five. Electricity infrastructure at the facility, which included an electrical substation, a main electric power supply building, an emergency power supply and backup generators, was also destroyed. There has been no indication of a physical attack on the underground cascade hall containing part of the pilot fuel enrichment plant and the main fuel enrichment plant. However, the loss of power to the cascade hall may have damaged the centrifuges located there. The level of radioactivity outside the Natanz site has remained unchanged and at normal levels.
อย่างที่เราฟังไปนะคะสำหรับโรงงานนาทันซึ่งถือเป็นหัวใจของโครงการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน ความเสียหายทางกายภาพอยู่บนเฉพาะโครงสร้างบนพื้นดินแต่ใต้ดินยังไม่มีการ รายงานถึงความเสียหายทางกายภาพจากการโจมตีแต่เกิดความเสียหายหลังจากบนดินนะคะซึ่งเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยเสียหายแล้วทำให้ส่งผลกระทบต่อการทำงานของเครื่องเหวี่ยงซึ่งอยู่ด้านล่างนะ ถามต่อว่าแล้วมันจะมีอันตรายจากการเกิดการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีหรือเปล่าผอ. ไอ เอ เอ บอกว่าขณะนี้ระดับของสารกัมมันตรังสีบริเวณพื้นที่ดังกล่าวยังอยู่ในระดับที่รับได้หรือปกตินั่นเองนะคะ นี่ก็คือโรง
Included an electrical
งานที่ชื่อ
substation,
นาทันส์นะคะซึ่งเป็นโรง
main electric power supply
เสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมที่ใหญ่ที่สุดของอิหร่านอีก
power supply backup generators.
โรงหนึ่งที่มีการพูดถึงในการแถลงเมื่อคืนก็คือโรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมฟอร์โดนะฮะ
Has been no indication of physical attacks
จุดนี้ก็เป็นอีกจุดที่อิสราเอลเล็งไว้แต่ว่ายังไม่สามารถ
underground.
ทำลายได้อย่างถนัดมือ
یکی از اونها در خلال صحبت شما تصاویر نطنز رو هم بینندگان زنده
เพราะ ว่า มันอยู่ใต้ดิน อันนี้ ได้รับการ
دارم مشاهده می‌کنم و دود ناشی از انفجاری که به نظر می‌رسه
พิทักษ์ปกป้อง มากกว่าโรง ไฟฟ้าห รือว่าโรงงานที่ชื่อนาทันอีกนะคะ ฟอร์โดเป็นอีกโรงหนึ่งที่
دقایقی دیگه. خب مثلا ما در
ใช้สำหรับเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียม
حوزه نطنز، خب طبعا نطنز یک
ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเตหรานไปทางใต้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร
مرکز غنی‌سازی هست که روی سطح زمین
โดยที่นี่นะคะคาดว่ามีเครื่อง
بنابراین رژیم به راحتی
ปั่นเหวี่ยงแยกตะกอนประมาณ สามพัน เครื่อง
آمده و
จะน้อย กว่าที่นาทันซึ่งมี
اعلام کرده
ห้า พันเครื่อง
مؤثر هست که یکی از اونها
โรงงานแห่งนี้เคยอยู่ภายใต้การตรวจสอบของ
در خلال صحبت شما تصاویر نطنز رو هم بینندگان زنده
ไอ อี เอ โดยเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ สอง
دارم مشاهده می‌کنم و دود ناشی از انفجاری که
ไอเอ อี เอเคยเข้าไปตรวจ สอบแล้วก็ระบุนะคะ ว่าโรงงานแห่งนี้มีขีด
به نظر می‌رسه
ความสามารถในการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม
دقایقی دیگه. خب مثلا ما در
ถึงร้อยละหกสิบแล้ว
حوزه نطنز،
ส่วนนาทันเนี่ย ขึ้นไปประมาณ
خب طبعا نطنز یک
หกสิบห้า หรือเกือบ เจ็ดสิบ แล้ว จุดนี้ อิสราเอลต้องการทำลายเช่นเดียวกันแต่ว่ายังทำไม่ได้เต็มที่เพราะว่าต้องใช้อุปกรณ์พิเศษจากสหรัฐซึ่งยังไม่ประกาศตัวเข้าร่วมสงคราม โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาระหว่างแถลงข่าวนะฮะผู้อำนวยการ IAEA ระบุว่ายังไม่มีสัญญาณความเสียหายของโรงงานฟอร์โดซึ่งในช่วง ห้า วันที่ผ่านมาถูกโจมตีอย่างหนักจากอิหร่าน การที่อิหร่านต้องการทำลายความสามารถด้านนิวเคลียร์ของ ขออภัยค่ะการที่อิสราเอลต้องการ ทำลายความสามารถของ อิหร่านทางด้านนิวเคลียร์ให้ราบคาบเนี่ย เป็นเหตุผลที่ทำให้อิสราเอลพยายามจะดึงสหรัฐเข้ามาร่วมวง เพราะว่า ถ้าเกิดไม่มีสหรัฐเนี่ยอิสราเอล ไม่สามารถทำได้แบบเต็มที่ ไม่สามารถทำได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนื่องจากขาด อุปกรณ์ทางการทหารบางอย่างที่จะเจาะลึกเข้าไปใต้ดิน นะฮะเพราะฉะนั้น เอ่อ เกมตอนนี้คืออิสราเอล ทำทุกอย่างเพื่อให้สหรัฐกระโดดเข้ามาร่วมวง นอกเหนือจากนาธานแล้วก็ฟอร์โดแล้วนะคะอีกหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ที่ผอ. ไอ เอ อี เอ ได้พูดถึงแล้วก็เป็นอีกจุดสำคัญของอิหร่านก็คือศูนย์เทคโนโลยีนิวเคลียร์อิสฟาฮานนะคะ จุดนี้ทำหน้าที่อะไรมันทำหน้าที่ในการผลิตยูเรเนียมเฮกซะฟลูออไรด์ ก็คือก่อนที่จะไปนาธานกับฟอร์โดเนี่ยมันจะต้องมาอิสฟาฮานก่อนเพื่อที่จะ เอายูเรเนียมเฮกซะฟลูออไรด์ออกมาให้ได้ แล้วก็ส่ง ยูเรเนียมเฮกซะฟลูออไรด์เข้าไปเข้าเครื่องปั่น เพื่อให้ออกมาเป็นยูเรเนียมที่สามารถใช้ทำอาวุธนิวเคลียร์ได้ โดยอิสฟาฮานก็ถูกโจมตีนะคะซึ่งผอ. ไอ เอ อี เอ บอกว่าจุดนี้มีอาคารเสียหายหนักเหมือนกันทั้งหมดสี่แห่งด้วยกัน นี่คือความ คืบหน้าหรือการประเมินสถานการณ์ล่าสุดจาก IAEA นะคะหรือว่าองค์การทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศซึ่งทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลทางด้านนิวเคลียร์ของประเทศต่างๆทั่วโลกแล้วก็ IAEA น่าจะเป็นองค์กรที่มีข้อมูลเรื่องของนิวเคลียร์ของอิหร่านมากที่สุดเพราะว่าเคยได้รับอนุญาตให้เข้าไปตรวจความคืบหน้าของความสามารถด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านเป็นระยะระยะสรุปตอนนี้นะสรุปก็คือว่าความสามารถด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านต้องถือว่าถอยหลังไป มากพอสมควร เนื่องจาก โรงงานนาทาน ถึงแม้ว่าอิสราเอลยังเจาะเข้าไปใต้ดินไม่ได้แต่การทำลายบนดินก็ส่งผลกระทบต่อการทำงานของเครื่องปั่น หรือเครื่องเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมซึ่งอยู่ใต้ดินไปเรียบร้อยแล้วจากการให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการ IAEA นะฮะ